ตอนที่15เอ็มเซนกรุ๊ป ถังหมิงเจ๋อไอ้สารเลว ไม่นึกเลยว่าเมื่อวานจะกล้าทิ้งฉันไว้แล้วหนีไป แล้วยังเอาเรื่องของฉันมาข่มขู่ไอ้เฒ่าบ้านฉันเซ็นสัญญาที่บ้านนอกที่แถบชานเมืองตะวันออกอะไรบ้านอีก ฉันก็ไม่เคยเห็น ทีแกเป็นไอ้สวัสดที่ไม่มีค่าความเป็นคนขนาดนี้มาก่อนเลย แกนี่มัน อย่าคิดมากไป สัญญาน่ะก็ตกลงกันไว้ตั้งนานแล้ว ที่ใช้นายมาข่มขู่พ่อนายก็แค่จงใจเล่นละครตบตาให้หลิง จิงเฟิงดู ความร่วมมือ กันของสองตระกูลเราในอนาคตจะไม่เพียงแต่ที่แถบชานเมืองตะวันออกเพียงเท่านั้น ก่อนหน้านั้นจะไม่ให้หลิงเจินเฟิง เฒ่าจิ้งจอกเจ้าเล่ห์รู้ทันได้แน่ ฮึ แล้วต่อให้เป็นอย่างนี้ นายก็ไม่ควรทิ้งฉันไว้แบบนี้ แถมยังทำร้ายฉันอีกด้วย โดนต้นหมากัดไปอีกหนึ่งที แม่เจ้าเอ้ย ใช่เหรอ งั้นสุขภาพของคุณชายเย่ก็ยังแข็งแรงดีอยู่จริงๆสินะ กินยาไปเยอะขนาดนั้น ทั้งยังโดนหมากัดอีก วันที่สองก็ยังมายืนด่ากราดอยู่ตรงหน้าฉันอย่างแข็งแรงมีชีวิตชีวาได้ นี่ เอ็งกล้ามาหัวเราะเยาะฉัน คนของนายก็ไม่ได้มีจิตใจดีนะ ฉันยังไม่ได้ถือโทษโกรธนายกับปกป้องไปอีก ถึงยังไงก็เป็นชายกับชายเล่น กันก็เท่านั้นเอง เป็นจริงไม่ได้หรอ จะเสียหายอะไรได้ล่ะฮะ ฉันก็แค่ล้อเล่นกับเลขาตัวเล็กๆของนายไปเท่านั้นเอง ข้อสันนิษฐานของการล้อเล่น ต้องเป็นทั้งสองฝ่ายที่รู้สึกว่ามันน่าขำ แต่เมื่อวาน ฉันว่ามันไม่น่าขำเลยสักนิด พูดไปแต่ไป ว้าว นายนี่มันขี้งกพอตัวจริงๆนะเนี่ย ทำไมถึงได้เอาควบทั้งชายทั้งหญิง เปลี่ยนเป็นฉันก็ไม่ได้แล้วล่ะ พี่สาวน้องชายทั้งสองคนนายเก็บเอาไว้เล่นเหรอ แถมยัง ไม่เหลือให้ฉันสักคนเลย ถ้านายมาคุยกับฉันเรื่องนี้ต้องขอโทษด้วย ฉันไม่ได้สนใจด้วย เวลิงส่งแขก งื้อ มาไม่เอาฉัน บอกว่าจะบอกว่าไม่ต้องส่งแล้ว ข้าเดินกลับเองได้ เวยหลิงก็คือหมาบ้าตัวหนึ่งของบ้านนาย ฉันไม่อยากเจอเขาหรอก ทางที่ดีก็ล่ามโซ่ไว้สักเส้นก็ดีนะ อย่าปล่อยเพ่นพ่านออกมากัดคนอื่นไปทั่ว ฉันเห็นเขาแล้วก็ขยะแขยง อะไรเนี่ย ตกใจหมดเลย เขาคงไม่ได้ยิน ไปทั้งหมดแล้วหรอกนะ คุณชายแย่ แม่เจ้าเอ้ยเขาต้องได้ยินแล้วแน่เลย เพราะว่าสายตาที่เจ้าหมอนี่มองฉัน ก็น่ากลัวเหมือนกับเมื่อคืนนี้เลย ไสหัวไป หมาที่ดีจะไม่ขวางทาง อยู่ให้ห่างจากข้าหน่อย ไอ้คนโรคจิต แม่เจ้าเอ้ย ข้าหื่นด้วยไม่ได้ ยังจะหลบไม่พ้นอีกเหรอ เว่ยหลิงเข้ามา เหมือนว่าเขาจะกลัวนายมาก แต่ก่อนก็ไม่ได้เป็นแบบนี้นี่ เกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอ รายงานประธาน ไม่มีอะไรครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้ กล่าวตักเตือนคุณชายเย่ไปครั้งแล้วครั้งเล่า ให้เขาไม่สร้างความวุ่นวายแล้ว เขาไม่เชื่อฟัง ผมก็เลยออกหมัด สั่งสอนเขาไปหนึ่งยก นี่คือหนึ่งยกเหรอคะ ดูหน้าเขาสิ ประธาน ท่านวางใจได้ ผมลงมืออย่างรู้น้ำหนักนะ ไม่ได้ทำร้ายคุณชายแย่เป็นแล้ว เรื่องส่วนตัวของนายไม่เกี่ยวข้องกับฉัน แต่แค่เขามีนิสัยอวดดีนายต้องระวังไว้ว่าอย่าทำเกินไป รับทราบครับประธาน เอาล่ะ ไปทำงานต่อเถอะ ช่วงค่ำ 1 ทุ่มครึ่ง พี่สาว เมื่อคืนนายโต้รุ่งไม่ใช่เหรอ ทำไมวันนี้ก็ทำงานล่วงเวลาอีกล่ะ ฉันหิวจัง ใกล้แล้ว ผมยังมีเอกสารนิดหน่อยที่ยังเขียนไม่เสร็จ เดี๋ยวผมอีกครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเอาของกินกลับไปฝากพี่นะ ตอนแรกก็จะเลิกงานกลับบ้านแล้ว สุดท้ายแล้วจู่ๆเสี่ยวเหมยก็โยนเอกสารก้อนโตมาให้ผม บอกว่าต้องทำให้เสร็จวันนี้นะ บอกว่า10 นาทีก็เสร็จ แต่ผมเขียนไป ก็จะปาเข้าไปชั่วโมงแล้ว เฮ้อ ใครให้ผมมาเป็นเด็กใหม่กัน ความเร็วก็ยังไม่เท่ากับพนักงานเก่าเลย ไอ้ สุดยอดไปเลย ในที่สุดก็เขียนเสร็จแล้ว เอ๊ะ ยังไม่เลิกงานเหรอ ประธาน เปิดดูสิ ให้ฉันดูหน่อย ได้ครับ พวกนี้ ล้วนแต่เป็นเอกสารประชุม ที่จะใช้ในวันพรุ่งนี้ ผมรวบรวมไว้ที่ PPT <laughs> ทีแรกก็จะทำเสร็จก่อนเลิกงานน่ะ แต่ผมไม่ค่อยคล่อง ก็เลยลากยาวมาถึงตอนนี้ ส่วนของตรงนี้เขียนผิดไปแล้วนะ เอ๊ะ ตรงไหน ผมจะแก้ตอนนี้เลย ไม่ต้องแล้ว ให้ฉันทำเถอะ นี่เขา ยืมใช้ใน นามการทำงาน นี่กำลังจงใจแตะอ่างเหรอ ช่วยด้วย เข้ามาใกล้ขนาดนี้ถือว่าจะทำความผิดนะรู้หรือเปล่า ตั้งสติหน่อยสิเขาเป็นถึงประธาน เจ้านายโดยตรงของฉัน กระต่ายยังไม่กินหญ้าข้างบ้านเลย ยิ่งไม่ต้องพูดถึงคน ต่อให้หน้าตาก็ยังพอใช้ได้ หุ่นก็ค่อนข้างดี ถ้าพี่สาวไม่น่าไว้วางใจ ถ้างั้นฉันเอง ก็ไม่แน่ว่าจะไม่ได้ แต่ก็แค่ไม่รู้ว่าบนเตียงนั้นเขา ทางใดนั้นก็ได้สติขึ้นมา ใช่เมื่อวานนี้ ทุกอย่างในตอนนี้เป็นแค่เพียงการคาดเดาเพียงฝ่ายเดียวของฉัน ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าประธาน เขาจะเข้าใจมากน้อยเท่าไหร่กันแน่ อีกอย่างตอนนี้ก็ไม่อาจได้รับการตรวจสอบแต่เรื่องของเมื่อวานนี้ฉันต้องถามให้ชัดเจน แต่ฉัน ควรจะเอ่ยปากอย่างไรดีล่ะ ถ้าพี่สาวอยู่ก็คงจะ ดีเธอต้องมีวิธีแน่ ในขณะเดียวกัน พี่สาวรุ่ยอี้ที่ถูกลืมไว้ที่บ้าน หิวจังเลย นอนหลับไปก็ไม่หิวแล้ว น่องไก่หนึ่งตัวน่องไก่สองน่องน่องไก่สามน่อง ไม่ได้ แต่ยิ่งหิวไปอีก ถ้ารู้อย่างนี้ฉันก็สั่งเดลิเวอรี่ แล้วทำไมรุ่ยๆยังไม่กลับมาอีกนะ แบบนี้ก็ได้แล้ว กดส่งเธอครับ เอ้ยในที่สุดรอดแล้วรอดแล้วยังดีที่วันนี้ กางเกงฉันค่อนข้างหลวม เลิกงานเถอะ เอ๊ะ ทำไมเขาถึงไปแบบนี้เลยล่ะ แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรกับฉันด้วย หรือว่าทุกอย่างเป็นแค่ฉันที่คิดมากไปเอง แต่เรื่องของเมื่อวานจะอธิบายอย่างยังไงดี ถ้าเขาเองยังเฉยก็ไม่อาจให้เขาทำร้ายพี่สาวฉันได้ เดี๋ยวก่อน ตายเป็นตายแล้วกัน ก็คงต้องเอ่ยปากถามไป แล้วถึงจะสบายใจได้ ประธานขอเวลาผมสักนาทีได้ไหมครับ ผมมีเรื่องอยากจะพูดกับท่าน ขอบคุณที่เมื่อวานนี้ท่านช่วยชีวิตผมไว้ แต่ผมถูกวางยาไป เลยทำเรื่องที่ไม่สมควรทางบางอย่างลงไปกับท่าน เพราะว่าเรื่องอย่างนั้น ถ้าไม่ใช่เพราะทั้งสองคนรักใคร่กัน ก็ไม่ควรทำนะ ดังนั้น ผมต้องขอโทษด้วยจริงๆ ตอนที่16ได้โปรดยกโทษให้ผมด้วย อ่อมน้อมถ่อมตน ถึงยังไงท่านก็เป็นประธาน ผมรู้ว่าถ้าผมขอโทษต่อไปอย่างไร ก็คงชดใช้กับเรื่องที่ไร้สัมมาคารวะแบบนี้ แบบนั้นที่ผมทำลงไปกับท่านไม่ได้ นายนึกว่าเมื่อวานนี้พวกเรา one night stand กันเหรอ ฉันไม่ใช่เวลิงสักหน่อย ช่างมันเถอะ ไม่พูดถึงเรื่องเขา เมื่อวานนี้ฉันอุ้มนายเข้าห้องมา แต่ไม่ได้ทำอะไรเลย เรียกหมอมาฉีดยาถอนพิษให้นาย แต่ก็แค่ตอนนั้นนายสลบสลายไปตั้งนานแล้ว ไม่นึกเลยว่ามีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย แต่ก็ไม่รู้ แต่ก็ไม่ถูกนี่ หรือบางทีความทรงจำจะเพี้ยนไปบ้าง แต่รอยจูบบนคอจะอธิบายยังไงดี สองจิตสองใจ แล้วที่คอของพวกเรา เรื่องนั้นถอนพิษไปได้แล้ว ก็ต้องลดอุณหภูมิลง ฉันจับนายไปแช่น้ำ เปิดหน้าต่างออกบางทีตอนนั้นก็โดนยุงกัดไป 2-3 ตุ่มนะ ส่วนเรื่องในห้องน้ำ เพราะฉันไม่อาจทนเห็นคนอื่นมารังแกเลขาของฉันได้ ยิ่งเป็นวิธีที่ง่ายๆป่าเถื่อนป่าเถื่อนก็จะยิ่งได้ผลไม่ใช่เหรอ ถอนหายใจ เฮ้อ ที่แท้ก็เป็นอย่างนี้นี่เอง ตกใจหมดเลย ผมยังนึกว่าผมหลับนอนไปกับท่านซะอีก แต่ทำผิดต่อพี่สาวของผมน่ะ พี่สาวของนาย คนนั้นที่ออกเดทกับฉันคราวที่แล้ว ก็ไม่ใช่ว่าเป็นนาย ใช่ ก็เป็นพี่สาวของผมเอง ประธานในเมื่อความเข้าใจผิดของพวกเราก็สะสางไปแล้ว สดใส ผมว่าพวกคุณเหมาะสมกันดีนะ ไม่งั้นผมแนะนำเธอ ให้มาเป็นแฟนสาวของท่านละกัน นายจะแนะนำฉันให้เธอทำไม เพราะว่า เป็นภาพลวงตาของฉันเหรอ ทำไมจู่ๆเขาถึงไม่ดีใจแล้วล่ะ หรือว่าเขา ท่านยอดเยี่ยมขนาดนี้ หรือว่าจะมีแฟนแล้ว เปล่า แล้วตกลงว่าเขาไม่ดีใจเพราะอะไรกันแน่นะ ประธานมีอารมณ์ความรู้สึกที่แตกต่างกันออกไปขนาดนี้เลยเหรอ ในเมื่อเป็นแบบนี้ ผมว่าพี่สาวผมต้องเหมาะสมกับท่านมากจริงๆ ท่านจะพิจารณาสักหน่อยไหม จะพิจารณาก็ใช่ว่าจะไม่ได้ แต่ฉันยังสนใจในตัวสุภาพสตรีท่านนั้นที่เต้นรำคู่กับฉันอยู่มากเลยทีเดียว แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนที่เต้นรำกับฉันก็จะมาเป็นแฟนของฉางหมิงเจอได้ทุกคน ครับ ถึงยังไงท่านก็เป็นประธานไหมล่ะ จะชอบใครอีกฝ่ายก็ยังไม่ได้มอบหัวใจให้ไปทั้งหมดในทันทีนี้ ถ้าฉันชอบพี่สาวนายขึ้นมาจริงๆล่ะ งั้นก็จะยิ่งดีสิ เธอก็รู้สึกดีกับท่านมากอยู่เหมือนกัน ครั้งที่แล้วพวกคุณก็โดนปาปารัสซี่ถ่ายไว้แล้ว ก็รับผิดชอบไปได้พอดีเลยใช่ไหมล่ะ นายจริงจังเหรอ ที่จะให้ฉันรับผิดชอบ นะ แน่นอนสิ ผมรู้ว่าตอนนี้ทุกคนก็ยอมเป็นเพื่อนนอนแล้วไม่ยอมแต่งงานกัน แต่ผมรู้สึกว่าคนสองคนคบกันก็ควรจะต้องรับผิดชอบ อย่างน้อยพวกคุณก็สามารถเริ่มจากการไปออกเดทก่อน ลองคบกันดูไปก่อนก็ได้ ฮะ ออกเดทนั่นเหรอ ในเมื่อชอบวิธีการแบบนี้ ถ้าอย่างนั้น ฉันก็จะอยู่จนสุดทาง ใครให้อีกฝ่ายเป็นแฟนในข่าวเช้าของฉันกันล่ะ ขอบคุณครับประธาน ยังมีเวลากับสถานที่ที่ไปออกเดท ยกให้นายจัดการหมดเลยก็แล้วกัน ว่าที่อาเจ ครับประธาน เย่ เมื่อกี้เขาเรียกฉันว่าว่าที่อาเจแล้ว ขยับเข้าใกล้เป้าหมายไปอีกก้าวแล้ว เย่ perfect ทำงานล่วงเวลานี้ก็คุ้มเกินไปแล้ว ลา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  ดิ่งรุ่ยอี นายกลับมาได้สักที ฮะ ทำไมพี่ชายถึงยังมาอีก ท่าทีเย็นชาจริงๆเลยนะ วันนี้ที่นายเจอฉันไม่เหมือนกับแต่ก่อนอย่างนั้นที่เรียกฉันว่า หวยฉันเลย แยกกันมาตั้งนานขนาดนี้แล้ว ผมไม่เข้าใจว่าทำไมพี่ถึงยังมารังควานผมอีก พี่ก็มั่นหมายไปแล้ว และผมก็มีแฟนที่กำลังคบหากันอยู่ด้วย ไม่จำเป็นต้องเจอหน้ากันอีก ด้วย นายนึกว่าฉางหมิงเจ๋อเขาชอบนายจริงๆเหรอ อย่าไปโดนเขาหลอกเอานะ คุณอานายบอกฉันมาหมดแล้ว ฉางหมิงเจ๋อหลอกใช้นายไปเกลี้ยกล่อม เย่ จื้อหมิง จากนั้นก็ข่มขู่ ให้บริษัท อสังหาริมทรัพย์เย่ซื่อ มาร่วมงานกับเขา ทั้งหมดล้วนแต่เป็นการต้มตุ๋นเป็นทีมที่ประธานวางแผนไว้เหรอ ก็ถูก ฉันเอาความคิดอย่างแกใส่เข้าไป ถึงได้ตกเข้าไปอยู่ในแนวความคิดที่ผิดๆ เป็นเพราะ เราพี่น้องเข้าใกล้ประธานเองชัดๆ เขาคงไม่อาจรู้ทันฉันได้เลยตั้งแต่แรก ยิ่งไม่ต้องพูดถึง ขั้นที่จะมาชอบฉันได้ ดังนั้นคนที่นายควรจะขอบคุณก็คือประธาน คำพูดของเวยหลิงก็ไม่ได้บอกเป็นนายว่าประธานชอบฉันเลย แต่หมายความว่าทุกอย่างล้วนแต่เป็นแผนที่ประธานวางไว้ แล้วฉันก็เป็นเพียงแค่หมากตัวหนึ่ง ถ้าประธานเป็นแค่คนที่เห็นแก่ผลประโยชน์อย่างเดียว เขาสามารถ หลอกรอฉันถูกเย่จื้อหมิงทำร้ายจริงๆ แล้วค่อยมาช่วยฉันก็ได้ แบบนี้ก็สามารถหาจุดอ่อนได้มากกว่าเดิม แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรผิด ยิ่งไปกว่านั้น ฉันไม่อาจทนเห็นคนอื่นมารังแกเลขาของฉันได้ เขาก็ไม่ได้แย่ถึงขนาดที่พี่ชายพูดขนาดนี้ ชางมิงเจอเจ้าเล่ห์เป็นที่สุดนายจะเล่นๆกับเขาก็ได้ แต่จะคบกันไม่ได้เด็ดขาด ทีแรกฉันกับคุณอาของนายจะได้เซ็นสัญญาความร่วมมือที่แถบซันเมืองตะวันออก แต่เขากลับเบนเข็มไปเลือกบริษัท อสังหาริมทรัพย์เย่ซื่อ ตอนที่คุณอานายบอกเรื่องนี้กับฉันนายไม่รู้หรอว่าฉันเป็นห่วงนายมากแค่ไหน พี่ชายประธานเขาไม่ใช่คนแบบนี้นะ พี่เข้าใจประธานผิดไปแล้ว อีกอย่าง ถ้าเทียบกับประธานแล้ว คนที่พี่ควรจะระวังก็คือคุณอาคนนั้น ทำไมนายถึงได้ยอมเชื่อคนนอก แล้วไม่ยอมเชื่อ ว่าที่คุณอาของนายทำไปก็เพราะหวังดีกับนาย รุยรุยนาย ระวัง ฮึตอนที่17ไม่เป็นไรผมรู้จักมัน มันก็แค่ทักทายผมเท่านั้นเอง เต้าห้วยมานี่ นี่เป็นหมา จรสินะ อันตรายเกินไปแล้วรุยรุย ในระวังโดนมันกัดเข้าละ ไม่หรอกนะ มันมีเจ้าของนะ นายมาอยู่ข้างนอกคนเดียวได้ยังไงล่ะ เต้าหุ้ย ฉันส่งนายกลับไปละกัน รุย ขอโทษด้วย ไม่ได้ทำให้พวกคุณตกใจกันใช่ไหม เต้าหุ้ยวิ่งเร็วไปหน่อย ฉันไม่ได้ถือเชือกจูงให้มัน เปล่าเปล่ามิงมิงนี่เองรอดตายแล้ว คืนนายยังไม่กลับมาอีก พี่สาวนายจะหิวตายแล้วนะ เฮ้ย ทำไมเรื่องนี้มีแต่คนหล่อๆอ่ะ ยังดีที่ทางนั้นฉันยังมีคุกกี้อยู่หน่อยๆ ช่วยเธอในยามคับขันไปก่อนแล้ว หันมิงมิง เพื่อนขั้นบ้าง ต้องขอบคุณนายจริงๆนะ พี่ชายพี่กลับไปก่อนเถอะ ผมยังต้องไปทำข้าวให้พี่สาวอีก ได้ งั้นก็ไม่รบกวนพวกนายแล้ว ที่แท้เขาก็คือพี่ชายของนายนี่เอง หน้าตาก็พอดูดี มีภูมิฐานอยู่นะ นึกไม่ถึงเลยจริงๆ ฉันยังนึกว่าเป็นคนเลวที่ไหนมารังแกนายซะอีก เลยปล่อยเต้าห้วยออกมาโดยเฉพาะน่ะ จูงหมาไม่คล่องใส่จูง นายก็ไม่กลัวว่าเขาจะร้องเรียกเหรอ ฮะ นี่ก็ไม่ใช่ว่าเพื่อช่วยนายไหมล่ะ ฉันจะเลี้ยงหมาอย่างดี มีระยะ ตั้งใจรอจนถึงหลังทุ่มหนึ่งแล้วถึงออกมาจูงหมาเลยนะ เอาน่ารีบกลับไปเถอะ สุขภาพพี่สาวในอย่างนั้นแทบจะกินคนเข้าไปได้ทั้งคนแล้วเนี่ย ทั้งตัวเลย อะไรนะ นายว่าอะไรนะ ผมบอกว่าแนะนำให้พี่ไปเป็นแฟนของเขา เขาไม่เพียงแต่ไม่ปฏิเสธ ยังให้ผมมาจากงานเดทด้วย แถมยังบอกอีกว่าเขารู้สึกดีกับสุภาพสตรีที่เต้นรำกับเขาด้วย ทั้งหมดนี้ล้วนแต่เป็นไปตามที่พวกเราต้องการ ว้าว ดีใจสุดๆ ดีไปเลย บริษัทของพวกเรารอดแล้ว ดีใจสุดๆเลยอ่ะ ดีใจสุดๆ ต่อไปตราบใดที่เกลี้ยกล่อมเขาตอนที่ออกเดท คิดหาวิธีถ่ายรูปบนเตียง ก็จะอยู่หมัดทั้งหมดแล้ว ฉันจะแต่งหญิงให้นายเดี๋ยวนี้นะ ฮะ นั่นสิ นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ นี่ พี่สาว พี่ทำเกินไปแล้วนะ ทำไมยังต้องเป็นผมอีก โถ่เอ้ยเป็นเด็กดีน่า น้องชายที่แสนดีของพี่ เขาก็บอกแล้วใช่ไหม เป็นสุภาพสตรีท่านนั้นที่เต้นรำกับเขา ถ้าพี่ไปแล้วเกิดถูกจับโป๊กขึ้นมาจะทำยังไง ยิ่งไปกว่านั้น พี่สาวในอย่างฉันน่ะ ก็ไม่ได้ถนัดที่จะต่อยกับผู้ชายจริงๆ ต่อยกับคนอื่นนั่นน่ะก็พอไหว ฮะ พี่ต่อยคนเป็นแค่อย่างเดียวหรือไงกัน ดังนั้นก็ให้นายไปดีกว่า ต้องไปออกเดทอีกแล้ว ทุกครั้งที่ถูก ทุกครั้งก็มักจะเกิดเรื่องอะไรแปลกๆกับประธานอยู่เรื่อยเลย ประธานน่ากลัวเกินไปแล้ว ฉันมักจะมีภาพลวงตาอย่างนึงว่าจะโดนเขากินเรียบอยู่เรื่อยเลย พี่สาว พี่ก็ไม่ได้กลัวว่าประธานจะโดนผมจับเป็นเกย์เหรอ กลัวอะไรล่ะ นายทำให้เงินกับคนมาอยู่ในมือ ได้ก็ถือว่าเป็นความสามารถของนาย เลี้ยงน้องมันนานขนาดนี้ ก็เพื่อใช้ในการนี้แหละ พี่สาว พี่สาวที่แสนดีของผม ผมปวดท้องจะสามารถ ไม่ได้ ปวดท้องลูกไม้เนี้ยเป็นสิทธิของฉัน จะโกหกก็ปิดฉันไม่มิดหรอกนะ เดี๋ยวก่อน หรือว่าแต่ก่อนที่พี่ปวดท้องก็เป็นกันแอบกันแน่ ฮ่าฮ่าไหนพูดอะไรอยู่นะ เจ้าน้องมือ ฉันบอกว่าฉันปวดท้องจนมีประสบการณ์แล้วล่ะ เสร็จแล้วครั้งนี้ฉันใส่อุปกรณ์ประกอบที่เหมาะสมกว่าเดิมให้นายเลยด้วย เลยโดยเฉพาะ อย่าไปสิ้นเปลืองน้ำใจของฉันล่ะ ก็สมจริงอยู่นะเนี่ย ตราบใดที่อยู่ในที่แสงไฟสลัวก็แทบมองไม่เห็นเลย แม้ว่าจะอยู่ใกล้ๆนะ วางใจเถอะ แต่ก่อนนายก็แต่งหญิงไปสอบแทนฉันบ่อยๆ ไม่ใช่เหรอ แม้แต่คุณพ่อกับคุณแม่ก็เกือบจะจำสลับกัน เพื่อบริษัทของคุณพ่อกับคุณแม่ ทั้งหมดนี้ก็ยกให้นายแล้ว พี่สาว ดูสิ คอนแทคเลนส์นี้เหมาะกับนายมากเลย นายแต่งแบบนี้เหมือนคุณแม่มากจริงๆ ใช่ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อบริษัทของคุณพ่อกับคุณแม่ ตกลงว่าฉันแกล้งกันไปแกล้งกันมาอะไรอยู่เนี่ย พี่สาวเธอลำบากกว่าฉันชัดๆ มั่นใจในตัวเองหน่อยสิ นายแต่งหญิงแล้วสวยกว่าฉันเยอะเลย เอวกับขาก็เรียวกว่าฉัน ฉันชักจะอิจฉาอยู่หน่อยๆแล้ว หลายวันนี้ฉันกินจนอ้วนแล้ว อารมณ์ที่เพิ่งตื่น พี่สาว พี่ควรจะพอได้แล้ว รีบไปเถอะ กลิ่นยังไม่ออกอีกก็จะสายแล้วนะ ทำศึกสู้ๆนะ น้องชายฉันก็สวยเอาจริงๆ ถ้าฉันเป็นผู้ชายนะ อย่างมากก็ต้องทนไม่ไหว ทนไม่ได้ แต่ว่าถ้าเกิดถูกจับได้จริงๆแล้วก็ ไม่แน่ว่า อาจจะเป็นจุดอ่อนที่ใหญ่กว่าเดิมก็ได้นะ ไม่ เลขท้ายคือ คุณลุงโซเฟอร์ ไปโรงเรียนไอ้ลูกเมา อินเตอร์เนชั่นแนล ได้ครับ คุณหนู รถจะออกตัวแล้ว กรุณารัดเข็มขัดนิรภัยไว้ให้ดี